มาแล้วครับกับโกสนสวยๆครับในวันสงกรานต์ครับวันนี้เป็นวันครอบครัวครับนะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้ฮะลูกมาที่บ้านก็ดีใจแล้วสิอ้าวใครไม่ได้กลับไม่ต้องเสียใจครับผมนะโทรหากันก็ได้ครับวันนี้โกสนสวยๆครับนะสิบแถมหนึ่งครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะมีปลายทางครับผมนะเก็บปลายทางจ่ายหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับวันนี้ไม้สวยๆมีอะไรบ้างครับสิบแถมหนึ่งในกระถางหกนิ้ววันนี้ครับนี่วันนี้กำลังสวยกำลังงามเลยครับผมนะกับรวยทันใจฮะไม้สีสวยๆแบบนี้ครับรวยทันใจครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับนะฟอร์มใหญ่มากครับรวยทันใจฮะอ่ะต้นต่อไปครับผมฮะนะต้นต่อไปเป็นแผ่นดินทองครับพี่น้องครับใครชอบไม้ฟอร์มสีเหลืองครับนะกับแผ่นดินทองฮะไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะฟอร์มสวยมากครับสำหรับแผ่นดินทองฮะนี่ครับผมนะใหญ่ด้วยนะฮะใบใหญ่ๆสีเหลืองๆแบบนี้ครับนี่อ่ะตามด้วยต้นนี้ฮะ ประกายทองครับพี่น้องครับประกายทองฮะไม้ฟอร์มสวยๆฮะนานี่ต้นนี้สองต้นคู่เลยทีเดียวเอาไปเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประกายทองนี่ออกแดดได้นะครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้การออกแดดนะครับนะไว้ในร่มนะไปถึงไว้ในร่มสักสองสามวันก่อนนะแล้วพาน้องไปวางพาน้องไปดูครับนะว่าเขาวางตรงไหนได้ครับแล้วคราวนี้ครับนะค่อยเปลี่ยนกระถางให้น้องแล้ววางไว้ตรงนั้นเลยพี่น้องครับต้นนี้มีชื่อว่าครับ
เพชรอำนาจ
เพชรอำนาจนะต้นนี้นะสวยๆแบบนี้ใบใหญ่ๆครับผมนะกับเพชรอำนาจนะใบใหญ่ๆสีสวยมากครับผมนะเพชรอำนาจหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับอ่ะเบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้สายรุ้งสยามครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับสายรุ้งสยามฮะนี่สำหรับคนที่ชอบสะสมโกสนนะครับผมนะไม้ในกระถางหกนิ้วแต่ฟอร์มก็สูงนะนะฟอร์มใหญ่แล้วครับนี่ฮะใครชอบไม้ใบดำครับผมต้นนี้ฮะนะมณีนพรัตน์ครับผมมณีนพรัตน์ฟอร์มสูงๆแบบนี้ครับเอาไปได้เลยครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
หยาดมณี
ตามด้วยหยาดมณีครับนี่โหนะยิ่งกัดสียิ่งแดงนะครับหยาดมณีฮะนะดูฮะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะหยาดมณีตอนนี้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยกันเลยทีเดียวครับผมนะสวยงามครับนะอ้าวมีใครรับต้นนี้ครับนะแจ้งมาได้หยาดมณีครับตามด้วยต้นนี้ฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับสร้อยระยะครับผมนะฟอร์มสวยมากสีสวยเลยทีเดียวครับสร้อยระยะครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับพี่น้องสร้อยระยะครับผมนะ ตามด้วยต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับใบใหญ่ๆครับแล้วน้องจะกัดสีแดงนะนะฟอร์มสูงๆวันนี้ครับผมนะคุณได้ไม้ oversize นะฮะไซส์ใหญ่มากครับผมต้นนี้เศรษฐีหาดใหญ่ครับ
บุษริน
ตามด้วยครับนะใครชอบไม้ใบสีแดงครับผมนี่ฮะแดงๆแบบนี้ครับผมนะบุษรินครับผมนะในกระถางหกนิ้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผมนะบุษรินครับผมตามด้วยต้นนี้ฮะกวักทองคำครับนี่ฮะโอ้โหสีเหลืองอร่ามฟอร์มใหญ่ฮะแล้วกวักทองคำนี่เป็นไม้โตไวนะพี่น้องนะสีสวยมากนะกวักทองคำครับ
แดงมงคล
ตามด้วยแดงมงคลนะต้นนี้สองช่อกันเลยทีเดียวครับผมนะแดงมงคลนะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับพี่น้องครับแดงมงคลนะนะอ่ะมาฮะ
สมฤดี
ตามด้วยสมฤดีครับต้นนี้ประมาณสามสิบห้าเซนนะถึงสี่สิบเซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวนะนะสมฤดีฮะนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับนะอ่ะมาครับ
พรหมลิขิต
พรหมลิขิตนะพี่น้องครับนะดูสีสิครับนะสวยขนาดนี้ฮะพรหมลิขิตครับผมนะต้นนี้น้องมีชื่อว่าพรหมลิขิตครับสูงประมาณสี่สิบห้าเซนถึงห้าสิบเซนครับผมกับพรหมลิขิตฮะ
เจริญมงคล
และตามด้วยต้นนี้ครับนำใบใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้ครับเจริญมงคลนี่กัดสีได้สวยนะพี่น้องนะเหมือนที่นายหัวบอกครับผมนะยอดนะเขียวเหลืองแบบนี้ครับจะกัดสีให้คุณสวยงามเลยทีเดียวครับนะนี่ใบแน่นๆแบบนี้เจริญมงคลครับผมนะ
มัทนา
ตามด้วยมัทนาครับผมต้นนี้ดูยอดพี่น้องสวยมากเลยนะมัทนาครับใบสวยใบงามกันเลยทีเดียวมัทนาครับอ้าวเบอร์โทรอีกทีครับผมนะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมต้นนี้ท่าช้างครับมีสองฟอร์มเหมือนไหมสวยๆแบบนี้ครับนี่กัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้ฮะนะแล้วสีจะเข้มกว่านี้ได้อีกครับท่าช้างนี่ถ้าเป็นฟอร์มเดี่ยวพี่น้องครับใบเขาจะยาวมากเลยทีเดียวครับนะแล้วโตไวด้วยนะฮะนะนี่ท่าช้างครับผมนะใครรับต้นไหนก็แจ้งมาได้เลยฮะนี่คือต้นที่หนึ่งนะใบจะยาวกว่าครับต้นที่สองครับจะกัดสีกว่าครับเอาเลือกเอาครับผมนะจะเอาสีก่อนหรือจะเอาฟอร์มก่อนครับเลือกกันเลยทีเดียวฮะนะอ่ะต้นต่อมาครับ แล้วนี่ฮะแผ่นดินทองครับผมนะมีสองฟอร์มครับนี่แผ่นดินทองฮะนะฟอร์มสองช่อครับเห็นไหมสวยๆแบบนี้ครับแผ่นดินทองฟอร์มสองช่อแล้วก็ฟอร์มเดี่ยวครับนะฟอร์มเดี่ยวนี้จะโตไวแล้วก็สูงเร็วกว่าครับนะแต่ฟอร์มสองช่อคุณจะได้แบบพุ่งไปเลยเลือกเอาครับว่าคุณจะเอาฟอร์มไหนนะครับผมนะสำหรับแผ่นดินทองครับนี่ฟอร์มสองช่อครับเป็นพุ่มแบบนี้ครับสูงประมาณสี่สิบเซนฮะส่วนฟอร์มช่อเดียวฮะนะสี่สิบเซนถึงสี่สิบห้าเซนฮะนะนี่ฮะแล้วใบใหญ่ๆเลยทีเดียวสำหรับฟอร์มเดี่ยวพี่น้องครับอ่ะใครอยากได้ฟอร์มไหนก็เลือกเอาครับผมนะส่วนต้นต่อมาครับผมต้นนี้ฮะ
สีสง่า
นี่สีสง่าครับนะฟอร์มพุ่มคู่เลยทีเดียวครับไม้สวยๆต้นนี้สีสง่าครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับกับสีสง่านะงามใดเล่าจะงามเท่าสีสง่าพี่น้องครับตามด้วย
อุดมสุข
อุดมสุขนะครับฟอร์มสูงๆแบบนี้นะประมาณห้าสิบเซนปากกระถางเลยทีเดียวที่จริงเขาต้องขึ้นเป็นกระถางแปดนิ้วแล้วพี่น้องครับนะแต่เราไม่เปลี่ยนครับอยากให้คุณนั้นได้ในราคาถูกอ่ะจัดไปครับผมนะอุดมสุขครับ
รวยทรัพย์
เนี่ยรวยทรัพย์ดูสีสิครับพี่น้องครับนะสีสวยมากเลยนะรวยทรัพย์นะต้นนี้นะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแล้วดูฟอร์มสวยๆแบบนี้นะแล้วสูงสวยเลยทีเดียวครับแล้วมาตามด้วยต้นนี้ครับนะต่างหูชาววังครับพี่น้องนะ
จะกลาย
เป็นใบยาวฮะกลายเป็นใบยายไปเสียแล้วครับนะต่างหูชาววังนี่มีสองแบบฮะหูสั้นกับหูใหญ่ฮะนี่เขาเรียกหูใหญ่ฮะนะอ่ะมีใครชอบก็เอาไปครับสำหรับหูใหญ่นะ นี่อ่ะต้นนี้ฮะ ทองนพคุณครับผมนะสีเหลืองทองอร่ามครับกับทองนพคุณนะใบกลมฮะนะแต่ถ้าหากว่าเป็นกวักทองคำนั้นใบเขาจะมุนหน่อยนะแต่ทองนพคุณเนี่ยใบจะกลมนะครับผมนะสีสวยเลยทีเดียวอ่ะตามด้วยต้นนี้ครับ
รวยไม่หยุด
รวยไม่หยุดนะนะนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับรวยไม่หยุดครับหนึ่งห้าศูนย์ฮะสำหรับรวยไม่หยุดแล้วต้นนี้พิเศษครับ
ปลาทอง
ปลาทองพี่น้องหายากครับนะนี่คือไม้หายากครับพี่น้องครับปลาทองครับนั้นแล้วใบเขาสวยมากครับนะเอกลักษณ์ของใบนั้นไม่เหมือนใครเลยทีเดียวฮะและยอดแตกใหม่แบบนี้ครับผมนะแล้วจะกัดสีสวยๆให้ท่านแน่นอนครับสำหรับปลาทองฮะยังไม่มีก็สะสมไปครับผมนะวันนี้ให้พิเศษในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะจัดส่งฟรีครับผมนะมีเก็บปลายทางเอาโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่วันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ